หลังจากทำงานเสร็จแล้วก็ เมทีนีก็ยังไม่อาบน้ำนะคะ มาหาอยู่หากินเด้อจ้าพี่น้อง ก็รอดูนะคะว่าจะได้เยอะไหม ไปดูกันเลยจ้า ไปก้านกันเถอะเคยเห็นไหมจ้า มาก้านหาอยู่หากินเด้อ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแมงขนุนนะคะ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ใหญ่อยู่ประมาณนึงนะคะ ทำงานเสร็จเอาข้าวให้พ่อกินเสร็จแล้วก็ทำหลายๆอย่างเสร็จ ก็เลยออกมาดูนะคะ ลองดูว่าจะได้เยอะไหม เป็นแมงขนุนนะคะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ไข่ๆเลย ก็จะอยู่ในต้นไม้นะคะ จะอยู่ในทุกๆต้นนะคะ เราก็จะหาตามใบอ่อนเนาะ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะได้เยอะไหม แหกหมานสามตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปนะคะ อันนี้คือของกินอีสานบ้านเฮานะคะ ก็จะเป็นแมงขนุนนะคะ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะคะ ว่าจะได้เยอะไหม เดี๋ยวมาลงให้ดู นี่นะคะ จับกันเป็นคู่ๆเลย จ้า คนพาไป นำทางไปเลย มันจะตัวใหญ่ไม่ใหญ่มากนะคะ เราก็เก็บมะขามไปด้วยนะคะ มะขามเทศ ก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านมาเจอมะรุม นี่นะคะหมากพอกด้วยจ้า แต่ว่าต้นภาษาไทยก็บ่รู้จักว่าเอิ้นหมากหยัง ถ้าสุกก็จะมีรสชาติหวาน กินมากก็เมานะคะ เหมือนละมุดเลย นี่นะคะ ดกมาก หมักทันหลงยามนะคะ อันนี้ไม่รู้น่าจะเป็นไข่หนอน ผลไม้ป่า เปรี้ยวหวานนะคะ มีเต็มเลย ลูกดิบนะคะ แต่มีรสชาติเปรี้ยวหวาน จำไม่ได้นะคะว่าเป็นลูกอะไร แต่ยอดเอาไปนึ่งได้นะคะ ยอด เอาไปนึ่งกินกับน้ำพริก กินกับแจ่วปูแจ่วปลาด้วยจ้า ผลก็กินได้ ออกเต็มเลยนะคะ ใครไม่เคยเห็นก็ถ่ายมาให้ดูนะ น้ำยังไม่อาบนะคะ ไปดูว่าจะได้ไหม ผ่านมาเจอสมุนไพรนะคะ อันนี้ต้นขะเยานะคะ เขาเอาไปทำสบู่ เอาไปต้มแก้คันนะคะ อาบน้ำ คนสมัยโบราณไม่มียารักษา นี่นะคะ อยู่ข้างทาง สวยมากเลยนะคะ ดอกข้าวบาน อันนี้ตอนกลางคืน จะเป็นลูกแล้วก็ดอกสีแดงๆนะคะ อันนี้ดอกตูม ผลงานนะคะ ผลงานนะคะ สีดำเรียกต่างกันนะคะ จะเป็นแมงขนุนคนละพันธุ์ ใครเรียกยังไงบ้าง หมานหมานจ้า พอขวพอขวแต่ยังไม่ออกเยอะนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณค่ะ